สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อน แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาอย่างไร วันนี้หมอจะมาแนะนำวิธีการรักษาให้ฟังค่ะ การรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะคะ 1 คือการใช้ยาแผนปัจจุบันตามที่แพทย์แนะนำค่ะ เช่น ยาลดกรดหรือยาเคลือบกระเพาะ เพื่อป้องกันไม่ให้กรดเนี่ยขึ้นมากัดบริเวณหูรูดค่ะ 2 คือการสร้างหูรูดขึ้นมาใหม่ หรือว่าการผ่าตัดเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับหูรูดนะคะ ซึ่งวิธีที่2เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีกรดไหลย้อนเนี่ยขั้นรุนแรง หรือว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาอย่างยาวนาน ไม่อยากจะทานยาลดกรดค่ะ สำหรับการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยนะคะ เราจะรักษาโดยการทานยาสมุนไพรที่มีส่วนในการรักษาอาการของกรดไหลย้อนโดยตรง โดยใช้ยาสมุนไพรเช่น กานพลู เปราะหอม แล้วก็เทียนดำค่ะ ซึ่งจะมีสรรพคุณในการลดกรดไหลย้อน และก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหูรูดหลอดอาหาร อีกทั้งยังมีส่วนในเรื่องของการปรับแล้วก็กระจายลมทำให้ลดอาการจุกเสียด แน่นท้อง ลดอาการแสบท้องได้ดีค่ะ หากท่านใดสนใจจะใช้ยาสมุนไพรในการรักษาอาการกรดไหลย้อน สามารถทักไลน์ Poonrada Yathai ได้เลยนะคะ